เอาอีกไหม เอาอีกไหม แล้วทีนี้ กูไปล่อเสียมสปอร์ต ไอ้กูขอยืมหน้ามึงหน่อยนะเว้ยเวลานั้นกูไม่ได้พูดต่อแล้วนะที่กูพิมพ์ลงไป เอาเฉพาะคนสกลนครนะเว้ย เฉพาะคนที่เข้าใจกูเนี่ยคนเข้าใจกูนะ หรือเวลาเมียกูไปนี่ เอาหน่อยแย่เอาไปเลยไปเลยไปเลย แต่ซักแล้วอย่างยังยิบไปเลย นะถ้าเรามากไปซื้อ เข้าใจไหมครับถ้าคนเข้าใจนี่สกลนครนะ สกลนครมึงเดียวเนี่ยจำไว้ได้ เข้าใจไหม ยืมหน้าหน่อยนะเว้ย บางคนครับ บางเจ้าครับใส่เสื้อใน ให้แม่ถ่ายให้ ส่งไปให้ต่างชาติแล้วส่งเข้ามาให้ดู แล้วบอกว่าจำได้ไหมแล้วมาทำแบบนี้ ทำแบบนี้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  แบบนี้อันนี้สมมุติว่าเป็นหน้าจอนะ นะ นะหน้าจอโทรศัพท์หรือเครื่องโน้ตบุ๊กนะ จำไว้นะครับนะ กูเคยชักชวน คนที่ถ่ายแบบโป๊บางคนใช้ หน้าจริงด้วยซ้ำไปนะ ประเทศญี่ปุ่นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอ เขาไม่อยู่ประเทศไทย กูทิมระเบิดแล้วลูกที่ สาม จนได้ขึ้นศาลโลกได้หาทั้งเสีย เด้คำพิพากษา จะฟ้าวทิมจะฟ้าวทิมจะฟ้าวทิม จะฟ้าวทิมมันได้อันไหนมาเนี่ย เข้าใจไหมล่ะล่ะเด้อ เด้อ เด้อ ให้ฟ้าวเฮ็ดแต่กูบอก เด้อ